สวัสดีค่ะ ร้านฌอเฌอนะคะ วันนี้จะมาให้ดูโต๊ะทำงานของแม่ๆนะคะ แม่ๆทำงานก็จะมีนี่แหละค่ะนะคะ กระเป๋าน้องๆนะคะ ที่จะเตรียมตัวส่งลูกค้านะคะ แม่ๆก็จะมานั่งแพ็คนะคะ แพ็คถุงนะคะ อุปกรณ์ของแม่ๆค่ะ อาวุธค่ะ ใครอยากเข้าใกล้นะคะ นี่ค่ะ โต๊ะทำงานของแม่ๆก็จะมีอุปกรณ์นะคะ นี่แหละค่ะ โต๊ะทำงานของแม่ๆนะคะ แล้วก็จะแพ็คน้องๆนะคะ นี่ค่ะ เตรียมรอให้แพ็คอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแพ็คไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้มีออเดอร์มานะคะ ก็จะแพ็คส่งลูกค้าเลยภายในอาทิตย์ วันนี้ละค่ะ วันนี้ต้องส่งลูกค้านะคะ ออเดอร์ปังๆค่ะ บอกแล้วชอบทำตัวยุ่งยุ่งยุ่งไม่ล่า ยุ่งไม่ล่า <laughs> เดี๋ยวแม่ๆก็จะแพ็คต่อนะคะ นี่แหละค่ะ โต๊ะทำงานของแม่ๆ ตรงนี้เลยค่ะ รีวิวไร้สาระนะคะ ได้สาระบ้างไร้สาระบ้างนะคะ ชมกันไปนะคะ วันนี้ร้านฌอเฌอ นำเสนอ การแพ็คนะคะ เดี๋ยว EP หน้านะคะจะทำว่าเห็นไหมคะ แม่ๆมีกระเป๋า สานเต็มเลยนะคะ จะ อาทิตย์หน้า มีวันหยุดแล้วนะคะ เผื่อใครจะไปทริปต่างจังหวัดนะคะ แม่ๆก็จะทำเป็น แบบว่าทริป แพ็คกระเป๋าไปต่างจังหวัดนะคะ ด้วยนี่ละค่ะใบนี้เลย นะคะ เราไม่ใช้แล้วกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ เราจะใส่นี่เลยค่ะ ตะกร้านี้เลย ตะกร้าหวาย ตะกร้าจักสานละกัน ไม่ใช่หวายนะคะ โอเคค่ะ ร้านฌอเฌอนะคะ เสนอคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย